สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ ก่อนที่เราจะทำแบบฝึกหัดในหนังสือคณิตศาสตร์กันนะคะ เรามาทบทวนแบบฝึกหัดนับเพิ่มทีละ 100 กันค่ะ ให้นักเรียนเปิดสมุดเลขโรงเรียนเลยนะคะ เรามาช่วยกันหาคำตอบพร้อมกับครูเลยค่ะ เราไปหาคำตอบกันเลย เฉลยแบบฝึกหัดนับเพิ่มทีละ 100 นะคะครูกำหนดตัวเลขข้อที่ 1 มา 95 บวกเพิ่มไป 100 ก็จะได้ 195 295 395 495 595 ข้อที่ 2 ค่ะ 152 บวกเพิ่มไป 100 ก็จะเป็น 252 352 452 552 652 ค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ 328 บวกเพิ่มไปอีก 100 ก็จะเป็น 428 528 628 728 828 ค่ะ ข้อที่ 4 245 บวกเพิ่มไปอีก 100 ก็จะเป็น 345 445 545 645 745 ค่ะ ข้อที่ 5 โจทย์ให้มา 486 บวกเพิ่มไป 100 ก็จะเป็น 586 686 786 886 และตัวสุดท้าย 986 ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ให้นักเรียนสังเกตดูนะคะว่า ตัวเลขที่อยู่ในหลักหน่วยเนี่ยนะคะ กับหลักสิบเนี่ยมันยังเหมือนเดิม มันไม่มีการเปลี่ยนแปลง แต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงก็คือตัวเลขที่อยู่ในหลักร้อยค่ะ ก็คือการนับเพิ่มทีละ 100 นั่นเองสำหรับในวันนี้นะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ในหนังสือกันค่ะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะ ในหน้าที่ 17 จะมีอยู่ 2 ข้อใหญ่นะคะ เรามาดูข้อที่ 1 ใหญ่กันเลยค่ะ โจทย์บอกว่าจากแบบรูปที่กำหนดเติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ เรามาดูข้อที่ 1 กันค่ะ โจทย์ให้มา 101 103 105 แล้วก็มีสี่เหลี่ยมนะคะ อยู่ 3 ช่อง แล้วก็ไป 113 แล้วก็สี่เหลี่ยม นั่นหมายความว่าให้นักเรียนเติมตัวเลขใส่ลงไปในช่องสี่เหลี่ยมค่ะ โดยดูจาก 101 นักเรียนก็นับต่อไปค่ะ 101 102 103ถูกนะคะ 103 ต่อ 103 แล้วก็นับต่อไปค่ะ 104 105เขียนแล้วนะคะ 105 และตัวที่อยู่ในช่องสี่เหลี่ยม นักเรียนจะต้องเติมลงไป 105 แล้ว 106 107 นักเรียนก็เอา 107 ลงไปเติมเลยค่ะ นับต่อค่ะ 107 แล้ว 108 109 เอา 109 ไปเติมเลยค่ะ 109 แล้ว 110 111 นักเรียนก็เอา 111 ไปเติมนะคะ 112 113 113 มีแล้วค่ะ นับต่อไปเลย 114 115 นักเรียนก็เอา 115 ลงไปใส่ได้เลยค่ะ นั่นแสดงว่าโจทย์ในข้อที่1เนี่ยเป็นการนับเพิ่มไปทีละ 2 นะคะ ดังนั้นข้อที่ 2 ข้อที่ 3 ข้อที่ 4 ข้อที่ 5 นะคะ ให้นักเรียนทำเองนะคะ ส่วนข้อที่ 2 ใหญ่ก็จะคล้ายๆกับข้อที่ 1 ใหญ่ค่ะ คือมีทั้งการนับเพิ่มทีละ 2 นับเพิ่มทีละ 5 และนับเพิ่มทีละ 100 ค่ะ ค่อยๆทำค่อยๆคิดกันนะคะสำหรับในชั่วโมงนี้ คุณครูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ การนับลดทีละ 2 สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ